สวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติครับ วันนี้เสนอวิธีการ logging สัญญาณ สัญญาณต่างๆ จาก OPC Server นะครับมาไว้ใน Database จากนั้นเอากลับไป plot อีกครั้งหนึ่ง หลักการนี้เรียกว่า Historical Trend Database ที่เราจะเก็บนี้สามารถเก็บในรูปแบบของ Microsoft Access หรือ เอ เอส คิว แอล Server หรือ Open Database อื่นๆ ก็ได้ ในที่นี้ผมจะยกตัวอย่างเป็น เอ เอส คิว แอล Server ที่เรียกว่า เอ็ม เอส เอ็ม เอส ดี อี นะครับ ซึ่งเป็นของฟรีนะครับ เพราะว่าในหนังสือของเราเนี่ยมีตัวอย่างที่เป็น Access อยู่แล้วนะครับ เอ็ม เอส ดี อี หลังจากติดตั้งแล้ว ผมคลิกขวาตรงไอคอนของ เอ็ม เอส ดี อี แล้วเลือก Start นะครับ สักพักหนึ่งไอคอนจะเปลี่ยนนะครับจาก Stop เป็น Start เป็นเป็นตัว Play สีเขียวแบบนี้นะครับ เราจำเป็นจะต้องระบุก่อนว่าเราจะเอาสัญญาณอะไรมา logging ไว้ใน Database บ้าง เลือก On Program Iconic GENESIS สามสิบสอง TrendWorX TrendWorX Configurator TrendWorX Configurator นี่นะครับจำเป็นที่จะต้องใช้เพื่อระบุว่าสัญญาณใดจะเอามา logging ไว้ใน Database บ้าง แล้วก็กำหนดไว้ว่ากรุ๊ปที่เราเก็บไว้นะครับ มีความละเอียดของสัญญาณเท่าไหร่นะครับ ละเอียดมากละเอียดน้อยกี่วินาทีเป็นต้นนะครับ และจะเก็บยาวนานเท่าไหร่ ก่อนอื่นเราสร้าง Database ใน เอ เอส คิว แอล Server ซะก่อนนะครับ โดยเลือกมาที่ On Program Iconic Tools แล้วเลือก เอ็ม เอส ดี อี Database Manager อันนี้ผมใช้เวอร์ชันแปด เป็นตัวอย่างนะครับ เวอร์ชันเก้า ก็คล้ายกันเลย นี่คือเครื่องมือในการจัดการ เอ็ม เอส ดี อี ที่เรียกว่า Database Manager นะครับ คลิก Connect เข้าไป เลือก Windows Authentication Connect แล้วแตกกิ่งออกมานะครับ คลิกขวาตรง Database เลือก New อันนี้คือโค้ดในการสร้าง Database แล้วแค่พิมพ์ชื่อ Database เข้าไปในช่อง Database Name ตรงนี้ เช่นพิมพ์เป็น twx logger แล้วกดปุ่ม Run หรือกด เอฟ ห้า จากนั้นจะเป็นการสร้าง Database ให้เราขึ้นมา และจะมีคำที่บอกว่า batch complete successfully ขึ้นที่ task menu นี้ขึ้นที่บริเวณ task ตรงนี้นะครับ เป็นอันสร้าง Database เสร็จเรียบร้อยแล้ว กลับมาที่ TrendWorX Logger Configurator ของเรา ให้เราคลิกตรงปุ่มตรง tree ที่เป็น configuration นี้นะครับ คลิกขวาและเลือก new configuration ตั้งชื่อ configuration เช่น ตั้งชื่อเป็น twx log เป็นต้นนะครับ จากนั้นก็กดปุ่ม apply คลิกขวาตรงกิ่ง T W X Log เลือก New Database Group อันนี้คือกรุ๊ปของ Database นะครับ ใน Database นี้ก็ในกรุ๊ป Database นี้นะครับก็จะมี Subgroup หลายๆ Subgroup ที่ประกอบด้วยสัญญาณต่างๆ ตั้งชื่อ Database Group ก่อนครับ เช่นเป็น Group จี หนึ่ง นะครับ จากนั้นเขาจะระบุว่า Group จี หนึ่ง เนี่ยนะครับ เราจะลิงก์หรือเก็บไว้ใน Database ประเภทไหนนะครับ โดยเราต้องระบุ O D B C Data Source ให้เขา เรากดปุ่ม Browse เข้าไป เราเลือก Machine Data Source ถ้ายังไม่มี D N S นะครับ ถ้ายังไม่มี Data Source อยู่ในนี้นะครับ Data Source Name อยู่ในนี้ที่ชี้ไปยัง M S D E ของเรา ให้เราสร้างขึ้นมาใหม่ แต่ถ้ามีอยู่แล้วให้เราเลือกตัวนั้นเลยก็ได้นะครับ ให้กดเรากดปุ่ม New แล้วเลือก System Data Source คลิกปุ่ม Next ต่อไป จะเห็นว่ามี Database ประเภทต่างๆ ให้เราเลือก ให้เราเลือกมาท้ายสุดเลือก S Q L Server แล้วกดปุ่ม Next Finish ตั้งชื่อ ตั้งชื่อ Data Source นี้นะครับ เช่นเป็น T W X Logger จากนั้น Server ชื่อของ Server ถ้าเป็นเครื่องของเราเอง ก็พิมพ์คำว่า local เข้าไปในวงเล็บนะครับ ถ้าเป็นเครื่องอื่นๆ ก็ใส่ I P address เข้าไป จากนั้นกดปุ่ม next ต่อไป next ต่อไป ตรงนี้ให้เราเช็คนะครับ default database ที่เก็บข้อมูลนะครับ เป็น database ที่เราเพิ่งสร้างขึ้นมาคือ T W X Logger จำได้ไหมครับ เมื่อกี้เราเข้าไปสร้างใน Database Manager ที่ชื่อ T W X Logger จากนั้นกดปุ่ม next ต่อไป จนจบ อันนี้สรุปนะครับ test data source เห็นไหมครับ complete successfully แล้วก็โอเคออกมา โอเคออกมา เลือก T W X Logger ซึ่งเป็นชื่อ data source ที่เราเพิ่งสร้างขึ้นมานะครับ จากนั้นคลิกโอเค โอเค ตัวนี้ก็จะชี้ไปยัง data source O D B C data source ที่เราเพิ่งสร้างขึ้นมา ซึ่งจะชี้ไปยัง S Q L Server หรือ M S D E ของเราอีกทีนะครับ กดปุ่ม apply เมื่อเราสร้าง database group ขึ้นมาแล้ว เราจะสร้าง subgroup นะครับ ที่บอกให้รู้ว่าในแต่ละ sub นั้นเก็บสัญญาณอะไรไว้บ้าง คลิกขวาตรง จี หนึ่ง เลือก New Logging Group ตั้งชื่อ Logging Group นะเช่นเป็น log หนึ่ง จากนั้นเราจะล็อกสัญญาณอะไรบ้างล่ะนะครับอ่ายังไม่ถึงยังไม่ถึงนะครับ เราจะล็อกสัญญาณความละเอียดเท่าไหร่บ้างนะครับ เช่น ล็อกสัญญาณความละเอียด หนึ่ง วินาทีนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือความละเอียดของสัญญาณ ทุกๆหนึ่งวินาทีจะเก็บตัวอย่างสัญญาณมานะครับ มาเก็บไว้ใน Database แล้วการ logging เนี่ยนะครับ จะ logging ทุกช่วงเวลาเท่าไหร่ หรือว่า on record เท่าไหร่นะครับ ทุกๆ สามสิบ วิใช่ไหมถึงจะเก็บไปไว้ใน Database อันนี้เราเลือกเป็นทุกๆ ห้า วินะครับ กดปุ่ม apply Table Management ชื่อ Table Table นี่คือ Table อะไร คือ Table ที่ถูกสร้างขึ้นมาเก็บไว้ใน Database ที่ชื่อ TWX Log ซึ่งเราสร้างไว้ใน M S D E นะครับ เมื่อกี้จะเห็นว่าถ้าจำได้เราใช้ตัว M S D E Manager สร้าง Database ที่ชื่อ T W X Logger ไว้นะครับ ตัว Trend Configurator จะไปสร้าง Data, Data Table ที่ชื่อ log หนึ่งนะครับ และตามด้วยหมายเลขครับไว้ใน Database นั้น ถ้าเรากำหนดไว้ว่า สิบ Table ก็จะสร้าง Table หนึ่ง ถึง Table สิบ นะครับ log หนึ่งขีดหนึ่งจนถึง log หนึ่งขีดสิบ นั่นเอง โดยที่ค่อยๆทยอยสร้างนะครับ ค่อยๆทยอยสร้าง เมื่อ Database ของ Table หนึ่งเกือบจะถึงระดับที่กำหนดแล้ว ก็จะสร้างเมื่อถึงระดับที่กำหนดแล้วนะครับ ว่าจะเต็มแล้ว เราก็สร้าง Table ใหม่ขึ้นมาเป็นขีดสองขีดสามไปเรื่อยๆนะครับ เราสามารถกำหนดได้ว่าจะให้สร้าง Table ใหม่เนี่ยเมื่อไหร่นะครับ สมมติผมเลือกเป็น all interval ให้สร้าง Table ใหม่ทุกๆ สอง วันนะครับ ทุกๆ สอง วันเป็นต้นนะครับ พอครบ ยี่สิบ วันเขาก็จะมันก็จะครบ สิบ ตารางพอดี ก็จะลบตารางแรกแล้วใส่ข้อมูลใหม่เข้าไปนะครับ วนอย่างนี้ตลอดไปเพราะนั้นเราสามารถเลือกได้ว่าจะให้มีตารางเท่าไหร่เพื่อความเหมาะสมนะครับ สามารถกำหนดได้ อันนี้ในตัวอย่างนี้ผมเลือก สิบ ตาราง โดยที่ หนึ่ง ตารางเนี่ยกินเวลา สอง วันนะครับ พอครบ สอง วันก็สร้าง หนึ่ง ตาราง พอครบอีก สอง วันก็สร้าง หนึ่ง ตาราง เพราะนั้นเมื่อจะให้ครบ สิบ ตารางก็ใช้เวลา ยี่สิบ วันเป็นต้นนะครับ apply ทีนี้ใน log หนึ่งนะครับ ซึ่งเป็น logging group ของเราเนี่ยเราก็จะระบุว่าจะเอาสัญญาณอะไรมา คลิกขวาเลือก new O P C tag หรือ expression ก็ได้นะครับ ถ้าเราจะเอามาบวกลบคูณหารหรือเข้า if then else ก่อนนะครับ ผมเลือก O P C tag โดยตรง และไปเอาสัญญาณมาสัก สาม ตัว sine random และก็ ramp นะครับ โอเค เราได้สัญญาณทั้ง สาม สัญญาณมาแล้วนะครับ จากนั้นเราก็เลือกไฟล์นะครับ make active เพื่อให้รู้ว่าเราจะใช้ configuration นี้นะ เป็น configuration หลักให้ TrendWorX Logger ทำงานตาม configuration นี้ make active เข้าไป จากนั้นก็กดปุ่ม start แบบ manual นะครับ เราสามารถกำหนดให้รันพร้อมระบบปฏิบัติการ Windows ได้ ซึ่งนั้นไว้ค่อยพูดกันทีหลัง อันนั้นคือเปิดเครื่องขึ้นมาปุ๊บ ตัวนี้รันปั๊บเลยไม่ต้องมา manual นะครับ แต่นี่เราทดสอบเรา manual เอง เราคลิก start รอให้เวลาผ่านไปสัก สิบ วิ สิบห้า วินะครับ จากนั้นเปิด GraphWorX ขึ้นมา เราจะจะเอาสัญญาณที่เรา logging เก็บไว้นะมาดูนะครับ มาดูด้วย Trend Viewer คลิกเข้าไปใน Active Control ที่ชื่อ T W X View สามสิบสอง คลิกเข้าไป ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับกำหนดว่าที่แท็บ Pane ของเราเราจะเอาสัญญาณจากไหนมาโชว์นะครับมา plot OPC tag ก็คือเอามาจากตรงๆเลยจาก OPC Server Tag Menu เนี่ยเราจะสามารถเลือกได้ว่าจะเอามาจาก Persistent Trending ซึ่งเป็นตอนก่อนของ Trend ของ TrendWorX นะครับ อันนั้นเก็บไว้ใน Persistent Trend นะครับ ทีนี้เราเลือก Historical Tag นะครับ History Tag เนี่ยนะครับ คือเอามาจาก Database คลิกเข้าไป เราจะเจอ Iconic ที ดับเบิลยู เอ็กซ์ Server นะครับ จะเจอกรุ๊ป จี หนึ่ง ของเรา นะครับ ซึ่งจำได้ไหมครับ เป็นกรุ๊ปอะไรเอ่ย เป็นกรุ๊ป Database Group ที่เราสร้างขึ้นมานั่นเองนะครับ แต่กิ่ง จี หนึ่ง เข้าไปก็เจอ log หนึ่ง ซึ่งเป็นกรุ๊ปของ logging group ของเรานะครับ เป็น sub group นั่นเองอเลือกสัญญาณที่ต้องการมาพลอตครับ เช่นผมเลือกสัญญาณ sine นะครับ พร้อมกับสัญญาณ random โอเค มาพลอตจากนั้นเราก็เลือกไปที่ appearance นะครับ เลือก range visible range ให้โชว์เป็น สอง เพราะสัญญาณเรามี สอง นะครับ ต้องการจะให้โชว์ สอง range แล้วลอง apply ดูไหมครับ ก็จะเป็น range ของ sine และก็ของ random นะครับเอาละครับโอเคอ่าลืมนิดนึงนะครับ ตรง rate historical history refresh rate นะครับ default จะเป็น หกสิบ วิ จะรอ หกสิบ วิแล้วดึงข้อมูลมาจาก database ถ้าเราใจร้อนเช่นเรารอไม่ไหว เราเอา ห้า วิ ห้า วิครั้งหนึ่งเขาจะดึงข้อมูลจาก database มาครั้งหนึ่งนะครับ sample จะให้โชว์กี่ sample นะครับ หรือความกว้างเนี่ยกี่นาทีนะครับ เช่นผมเลือกเป็นสามนาทีแล้วลอง apply นะครับ เห็นไหมครับ sample เนี่ย sample ตรงนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็จะเปลี่ยนเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ ให้สัมพันธ์ตามเวลาที่เราเลือก จากนั้นโอเค โอเค แล้วลอง run time ดู นี่คือสัญญาณนะครับจาก database อันนี้ช่วงเวลารอ ห้า วิ พอครบ ห้า วิเขาจะดึงข้อมูลมาจาก database มา plot ให้เรา เมื่อเราดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ แล้วกดปุ่ม freeze เราสามารถเลื่อนเลื่อนได้ว่าเวลาช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ สัญญาณมันเป็นยังไง เขาก็จะ refresh เอาสัญญาณมาจาก database มา plot ให้เราดู หรือถ้าเราต้องการเซตช่วงเวลาที่ต้องการดูโดยตรงเลย ให้เราเลือกตรงไอคอนตรงนี้ครับ set write time คลิกเข้าไป เห็นไหมครับ เราสามารถกำหนดได้ว่าจะดูที่วันที่ไหน เวลาเท่าไหร่ เป็นต้นนะครับ จากนั้นก็คลิกโอเคเข้าไป เขาก็จะเซตเวลาให้ตรงตามช่วงที่เราต้องการจะดู หรือจะเลื่อนจากตรงนี้ก็ได้นะครับ จะเลื่อนจากเมนูนี้ก็ได้ ถ้าเรากดปุ่ม freeze อีกครั้งหนึ่งเขาก็จะพลอตต่อนะครับ โดยเอาข้อมูลมาจาก Database ให้เราดูต่อนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากและสวัสดีครับ